นะก็เป็นประธานสงฆ์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสมุทรปราการ ซึ่งเทียบเท่ากับเป็นที่พักสงฆ์ นะซึ่งวันนี้ นะตรงกับ วันที่ 4วันที่ 5 ใช่ไหม วันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2568 นะได้มีการ พิธีบรรพชา สามเณรภาคฤดูร้อนเพื่อฟื้นฟู พระพุทธศาสนา ซึ่งก็เป็นศูนย์หนึ่งในทั่วประเทศนะที่มีการจัดบวชในโครงการ นะ 5,000 รูปนะบวช บรรพชาสามเณรนะภาคฤดูร้อนประจำปี นะซึ่งทางศูนย์ก็จะจัดเป็นประจำทุกๆปีนะในช่วงปิดภาคฤดูร้อน นะก็จะมี นักเรียนนะเยาวชนตั้งแต่อายุ 10 ขวบถึง 18 ขวบนะมาบรรพชาสามเณร ซึ่ง เราได้จัดกันมานะตลอดตั้งแต่สร้างศูนย์มาก็ปีนี้ปีที่ 6 นะก็ได้มีนักเรียนเนี่ยเข้ามา บรรพชาอยู่ทุกๆปี นักเรียนได้ใช้ประโยชน์จากเวลาว่างนะปิดภาคฤดูร้อน มาอบรมมาศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามหลักนะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องต่างๆนะเช่นเรื่องกฎแห่งกรรม นะพระคุณพ่อแม่ เรื่อง กุศลอกุศล เรื่องการรักษาศีลนะเป็นต้น ซึ่ง จากการที่ได้บวชสามเณรมานะเมื่อเขาได้ลาสิกขากลับไป ใช้ชีวิตนะเรียนต่อ นะก็ได้มี feedback กลับมาว่าเขา นะพ่อแม่เขาก็ชื่นชมว่าลูกเขาเปลี่ยนไปนิสัยดีขึ้น นะจากเดิมที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ก็เชื่อฟัง จากเดิมที่ไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป นะเรื่องนรกสวรรค์นะเขาก็มีความเชื่อมากขึ้นคือรักบุญแล้วก็กลัวบาปแล้วก็เป็นลูกที่กตัญญู มากขึ้นนะจากเดิมดื้อไม่เชื่อฟัง ในนี้ก็เป็นคำสอน ที่ได้นะติดตัวเข้าไปและในอนาคต นะพระพุทธศาสนาก็ต้องดำรงต่อไปก็ต้องอาศัยเยาวชนก็คือสามเณรเนี่ยได้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาต่อไป นะเพราะว่าในอนาคต นะพระที่อยู่ปัจจุบันก็ต้องทยอยแก่ชราไปมรณภาพไปนะก็จะมีสามเณรรุ่นต่อไปเนี่ยมาเป็นเจ้าวาดบ้างมารักษาคำสอน ของพระพุทธศาสนาสืบไป ซึ่ง ในวันเสาร์หน้านะก็จะมีการฉลอง ตักบาตรฉลองสามเณรใหม่ แล้วก็จะได้ถือโอกาสทอดผ้าป่า เพื่อซื้อที่ดินเพิ่มนะเนื่องจากว่า ในปัจจุบันที่ดินตรงนี้ก็จำกัดนะตอนนี้มี10ไร่ก็จะขยาย ซื้อที่ดินเพิ่มขึ้นนะเพื่อเป็นที่อบรมให้กับสามเณรแล้วก็นักเรียนนักศึกษา นะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมีโอกาสก็ มาร่วมตักบาตรนะสามเณรใหม่ แล้วก็ได้ร่วมกันทอดผ้าป่าเพื่อถวายแผ่นดินนี้ให้กับพระพุทธศาสนา เพื่อจะได้เป็นที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็ฝึกฝนอบรม ให้กับเยาวชนแล้วก็สาธุชนทั่วไป นะก็ขอเจริญพรนะมาณโอกาสนี้ ขอเจริญพร
ผู้ใจบุญจะผ่านช่องทางไหนที่ร่วมบริจาคตรงไหนได้ยังไง
ก็สามารถที่จะ ท่านใดที่มีความสนใจที่จะร่วมทำบุญถวายที่ดินให้กับพระพุทธศาสนา นะก็สามารถมาทำบุญได้ที่นะศูนย์ปฏิบัติธรรม สมุทรปราการ ตั้งอยู่ที่ ตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งสามารถ search ในอินเทอร์เน็ต ว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมสมุทรปราการได้ สำหรับเลขบัญชีก็เดี๋ยวจะฝากเอาไว้ ก็ขอเจริญพร
ขอบคุณครับ
อันนี้